ค่ะ
ทีนี้เนี่ยสลับอารมณ์ไปดูคุณแรมโบ้บ้างดีกว่า
อืมใช่ค่ะคุณผู้ชมตอนนี้แรมโบ้นะคะออกมาซัดฝ่ายค้านค่ะเขาบอกว่าพ่นพายุน้ำลายที่สกรปรกโสโครกเน่าเหม็นน่ากลัวกว่าพายุเตี้ยนหมู่อีกเนี่ยนะคะ
โอ้โห
นี่ทางด้านของนายเสกสกล อัตถาวงศ์ค่ะผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็มีการระบุนะคะบอกว่าตอนนี้เนี่ยหลายพื้นที่ในจังหวัดหลายจังหวัดเนี่ยค่ะเกิดสถานการณ์น้ำท่วมขณะนี้ทางนายกเองก็มีกำหนดการลงพื้นที่อย่างต่อเนื่องไปติดตามแผนบริหารการจัดการน้ำไปให้ความช่วยเหลือรับฟังปัญหาของประชาชนต่างๆแล้วก็ไปให้กำลังใจในพื้นที่ด้วยเนี่ยนะคะเดี๋ยวไปฟังเสียงแรมโบ้หน่อยค่ะ
คือคือ
ค่ะ
คุณเสกสกลเนี่ยบอกว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยนะฮะเป็นห่วงประชาชนทุกคนคือแตกต่างจากพรรคฝ่ายค้านที่ประชาชนเนี่ยจะเดือดร้อนมากแค่ไหนแต่ก็ยังออกมาพูดเป็นพายุน้ำลายพูดมากจนน้ำท่วมทุ่งกล่าวหาโจมตีตลอดเวลาซึ่งตนเองก็มองว่าพายุน้ำลายของพรรคฝ่ายค้านเนี่ยสร้างความรุนแรงเสียหายมากกว่าพายุเตี้ยนหมู่ซะอีกนี่
อืม ค่ะ อืม
พี่แรมโบ้เปรียบเทียบแบบนี้เลยนะฮะก็ไม่รู้ว่าฝ่ายค้านเขาจะรู้สึกรู้สากันหรือเปล่า
ค่ะ
ย้ำกันแบบนี้แล้วกัน อ่ะคุณผู้ชมมาช่วงท้ายนี้นะครับฝากเรื่องของ Top Fan กันหน่อยครับน้องปิงปิงฮะ
ค่ะ อ่ะวันนี้ Top Fan นะคะก็อยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมนะคะมาร่วมสมัครนะคะเป็น Top Fan ค่ะไปดู